สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2541 ท่านศาสตราจารย์ ดร.สกร มงคลสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม คุณพ่อผมท่านศาสตราจารย์ดรสตางค์มงคลสุขท่านเป็น คณบดีก่อตั้งคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับฉะนั้นตอนผมเด็กๆนี่ผมจึงมี โอกาสได้ มีการเล่น หรืออะไรเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ มากกว่า เด็กทั่วๆไปนิดหน่อยนะฮะก็เลยตัดสินใจมาเริ่มทำงานทางด้าน microbiology ซึ่งแรกๆผมก็ยัง ไม่ใช่สับสนแต่ก็ลองไปหลายๆอย่างนะฮะก็คือ มีงานทางด้าน bacterial genetics นะฮะ งานทางด้านสาหร่ายผมก็เคยทำอยู่พักหนึ่งนะสาหร่ายเขียวจริงๆสาหร่ายเขียวนี่เป็นพืชนะครับไม่ใช่ green algae ไม่ใช่เป็นแบคทีเรียนะฮะ แต่ตอนนั้นผมกลับมาใหม่ๆนี่ก็โชคดีที่ ท่านศาสตราจารย์ดรสถิตสิริสิงห์ซึ่งท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นนะฮะผมก็เข้าไปช่วยท่านทำตอนนั้นท่านทำ DNA probe สำหรับพยาธิใบไม้ในตับก็เข้าไปช่วยท่านอยู่ระยะหนึ่ง แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญคือในช่วงที่ผมเข้าไปช่วยท่านเนี่ยมันคือ เป็นช่วงแรกซึ่งทำให้ผมมีงานผลงานวิจัยออกมาต่อเนื่องในขณะเดียวกันผมก็ set up project ของตัวที่ผมเองคือทำศึกษาพวก stress ในแบคทีเรีย นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้อาจารย์หรือนักวิจัยรุ่นใหม่ๆเนี่ยทำมากก็คือว่าถ้าท่านกลับมาเนี่ยท่านอาจจะไป co-project กับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่สักระยะหนึ่งก่อน นะฮะเพื่อให้เรามีผลงานวิจัยต่อเนื่อง ซึ่งในขณะผมเริ่มต้นในการศึกษาใน แบคทีเรียที่ก่อโรคในพืชกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Xanthomonas ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครศึกษาเลย ผมภูมิใจที่เราก็ได้ค้นพบ system อะไรบางอย่างในแบคทีเรียซึ่งเราเป็นกลุ่มแรกที่ค้นพบเจอนะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมไม่อาจจะไม่ถึงได้ถึงภูมิใจกับงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งเป็นพิเศษ นะฮะเพราะงานวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นการวิจัยต่อเนื่องใช่ไหมครับมันเป็นการ build up ขึ้นมาเรื่อยๆคืองานวิจัยเราเอาผลวิจัยผลที่แล้วเนี่ยแล้วก็ศึกษาลึกลงไปลึกลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ผมเริ่มทำเมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังทำอยู่บาง aspect แต่ลงลึกไป นะฮะหรือให้กว้างขึ้นว่าใน แบคทีเรียตัวอื่นมันเป็นยังไงนะฮะทำงานทางด้านวิจัยทางวิทยาศาสตร์นี่ก็เป็นการแข่งขันชนิดหนึ่ง นะฮะไม่ใช่เราทำไปคนเดียวในโลกนี้ไม่มีใครแข่ง ถ้าเกิดงานท่านทำนั้นน่าสนใจจริงๆท่านผมรับรองได้ว่าจะต้องมีคู่แข่งแน่นอน นะฮะคู่แข่งเขาอาจจะอยู่ที่อเมริกาที่อะไรก็ตามท่านั้นท่านจะต้องเลือก field ที่ท่านคิดว่าท่านทำและท่านสู้เขาได้ นะฮะแล้วก็ สะสมความรู้ไปเรื่อยๆเพราะท่านจะได้มีชื่อเสียงว่าท่านเป็นคนที่แก้ปัญหาใน field นี้ได้นะครับ อีกอย่างผมแนะนำก็คือว่าอยากให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมี mentor ตั้งแต่เริ่ม นะฮะก็ช่วยเหลือ ให้ mentor ช่วยไปก่อนระยะหนึ่งครับ